ทำหน้าที่แม่หลังรับอิสระ เต็มสิบไม่หัก ใบเตยสุธีวันกลับมาทวงบัลลังก์ลุคนี้สวยฉ่ำมาก หลังจากที่ใบเตยอาสยามหรือใบเตยสุธีวันได้รับการประกันตัวชั่วคราว และต้องใส่กำไลเอ็มและรายงานตัวตามกำหนดเจ้าตัวก็เริ่มกลับมาทำงานอีกครั้งแถมยังเดินสายร้องเพลงรัวๆเลยจ้า และถ้าใครติดตาม IG จะเห็นได้ว่าเจ้าตัวมักจะออกมาโพสต์ภาพในลุคสวยๆ ให้แฟนๆ ได้ชมอยู่เป็นประจำ ล่าสุดใบเตยได้ออกมาโพสต์ภาพตัวเองในชุดเดรสสีขาว ทวงบัลลังก์กลับมาสวยฉ่ำเรียบหรูดูแพงบอกเลยว่าลุคนี้เต็มสิบไม่หัก ท่ามกลางบรรดาแฟนนันคบเข้ามาคอมเมนต์ชมความสวยของสาวใบเตยสนั่น สวยมากมากมากใบเตยคนสวยงามมากค่ะ สวยมากมากเลยยอยอยอสวยมากกอค่ะ สวยมากกกก สวยมากกกค่ะ สวยมากกกค่ะ สวยมากกกกค่ะ ลุคนี้สวยฉ่ำเรียบหรูดูแพงมาก ลุคนี้เต็มสิบไม่หักเลยจ้า ขอบคุณข้อมูลเบโทอีซีอัม